การขยายพันธุ์ไผ่นะครับเราสามารถที่จะขยายได้หลายรูปแบบ ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่ที่จะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับก็คือเทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำน้ำสำหรับวิธีการเลือกกิ่งไผ่เพื่อที่จะนำไปชำแล้วก็ให้มีเปอร์เซ็นต์การงอกที่สูงก็คือเป็นกิ่งไผ่ที่มีอายุไม่เกิน 1 ปี เวลาเราตัดนะครับควรที่จะมีรากอากาศติดมาด้วย ให้เราทำการตัดโดยการใช้เลื่อยเราก็จะตัดกิ่งออกให้มีความยาวประมาณ 40-50 เซนต่อไปเราก็จะทำการตัดแต่งบริเวณที่เราไม่ควรที่จะให้โดนมีดก็คือบริเวณตา ตรงรากอากาศเราก็แกะกาบอกนิดนึงส่วนด้านปลายควรที่จะตัดแต่งอย่าให้แหลมจนเกินไป ต่อไปก็คือการชำในการชำเราใช้ถัง 150 ลิตร ให้เราเติมน้ำลงไป ให้น้ำเนี่ยมีความลึกประมาณ 1 นิ้ว จากนั้นเราก็นำกิ่งไผ่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับลงไปชำอย่าให้รากอากาศจมน้ำทั้งหมด หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการปิดฝา แล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่ม นี่ก็คือลักษณะของการชำน้ำซึ่งมันจะใช้เวลาในการชำประมาณ 7-10 วัน หลังจากที่เราทำการชำไปแล้วเป็นเวลา 7-10 วัน ต่อไปเราก็จะนำไปลงถุงเพาะ ขั้นตอนแรกให้เราใส่ดินในถุงชำเข้าไปก่อนประมาณ 30% นำกิ่งไผ่ที่เราชำแล้วนำลงไปในถุงได้เลย จากนั้นก็ใส่ดินเข้าไปให้เต็มถุง ต่อไปให้เราทำการรดน้ำตามในทันที ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการชำกิ่งไผ่ ประโยชน์ของการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำน้ำเราสามารถที่จะชำได้ในปริมาณมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สะดวกต่อการทำงาน เป็นการกระตุ้นให้ไผ่เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นทำกับไผ่ได้ทุกสายพันธุ์ และก็เปอร์เซ็นต์การงอกค่อนข้างที่จะดี หลังจากที่เราทดลองทำดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยวิธีการชำน้ำนะครับสำหรับไผ่แล้วนะครับถือว่าเป็นไม้ที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากและก็หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือน การทำโครงสร้างอาคาร การทำแคร่ทำอะไรต่างๆ ใช้เป็นอาหารโดยเราอาศัยจากหน่อการขยายพันธุ์ไผ่นะครับเราสามารถที่จะขยายได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแยกเง่า การตอนกิ่งหรือการเพาะเมล็ดก็ตาม ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่ที่จะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับก็คือเทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำน้ำนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการเตรียมขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำน้ำเราก็จะมีเลื่อยนะครับเอาไว้ตัดกิ่งไผ่มีมีดเอาไว้แต่งกิ่งนิดนึงแล้วก็จะมีถัง 150 ลิตร แล้วก็มีฝาปิดด้วย เพราะว่าเราจะชำในลักษณะแบบควบแน่น นอกจากนั้นก็จะมีน้ำแล้วก็จะมีดินปลูกทั่วไป ควรที่จะเป็นดินร่วนซุยมีอาหารที่พอเพียง เราไม่ควรที่จะใช้เป็นดินเหนียว เพราะว่ามันจะทำให้รากของไผ่นะมันแน่น แล้วก็การเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะช้า ซึ่งวันนี้เราใช้ดินที่เราผสมกับใบไม้มาเป็นใบก้ามปู ควรที่จะมีการให้ความชื้นก่อน เพื่อมันจะง่ายเวลาเรารดน้ำหลังจากนั้นก็จะมีถุงชำกล้าไม้ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ถุงเบอร์4x8 ตัวนี้จะเป็นถุงที่เราใช้ในการเพาะชำกล้าไม้โดยตรง ควรจะมีขนาดที่ตั้งแต่4x8 ขึ้นไป เพราะว่ามันจะทำให้รากเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ เวลาเรานำไปปลูกเนี่ยรากจะไม่ได้ขดแล้วก็ไม่มีปัญหา หรือถ้าเกิดเรามีพวกกระถางเบอร์ 5 ขึ้นไป เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับถุงพลาสติกทั่วไปก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกัน ขอแค่เราเจาะรูระบายน้ำให้ดี ต่อไปก็จะมีอุปกรณ์ในการรดน้ำนะครับมีน้ำมีบัวรดน้ำสำหรับวิธีการเลือกกิ่งไผ่เพื่อที่จะนำไปชำแล้วก็ให้มีเปอร์เซ็นต์การงอกที่สูงนะครับก็คือเป็นกิ่งไผ่ที่มีอายุไม่เกิน1ปีสำหรับไผ่กอนี้นะครับก็จะเป็นไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้งลักษณะที่เราสามารถนำไปชำได้สังเกตได้จากลักษณะของสีของเปลือกไผ่ตัวนี้จะเป็นสีที่ยังไม่เหลืองก็คือยังเขียวยังสดอยู่ใบเนี่ยสามารถที่จะคลี่ออกเต็มที่แล้วเราไม่ควรที่จะใช้อ่อนจนเกินไปหรือแก่จนเกินไปถ้าเกิดกิ่งไผ่ที่มันแก่ผิวของกิ่งมันจะเป็นสีเหลืองตาค่อนข้างที่จะดำควรที่จะเลือกที่มีสีสดเวลาเราตัดนะครับควรที่จะมีรากอากาศติดมาด้วยรากเนี่ยเขาจะเกิดจากกลุ่มนี้ก็จะเป็นรากใหม่ที่แทงขึ้นมาหรืองอกขึ้นมาเมื่อเราเลือกกิ่งเสร็จเรียบร้อยให้เราทำการตัดโดยการใช้เลื่อยเพื่อที่จะไม่ให้กิ่งช้ำจนเกินไปหลังจากที่เราเลื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตัดกิ่งออกให้มีความยาวประมาณ 40-50 เซนเราจะไม่นับที่ข้อตาเราจะนับเป็นความยาวไปเลย นี่นะครับเราจะนำไปแต่งใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งเราก็จะตัดอีกกิ่งนึงนะครับเราจะตัดไปเรื่อยๆนี่นะครับหลังจากที่เราใช้เลื่อยตัดออกมาแล้วใช้มีดตัดเพื่อให้มันเหลือความยาวที่เราต้องการซึ่งเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปเราก็จะนำไปตัดแต่งแล้วก็นำไปชำต่อไปกิ่งแขนงบางกิ่งเราก็ค่อยๆตัดออกในการตัดแต่งกิ่งไผ่นะครับบริเวณที่เราไม่ควรที่จะให้โดนมีดก็คือบริเวณตาเพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งแขนงขึ้นมาใหม่แล้วก็ตรงรากอากาศนะครับเราก็แกะกาบออกนิดนึงเพื่อที่จะให้เขางอกได้ง่ายขึ้นส่วนด้านปลายเราควรที่จะตัดแต่งอย่าให้แหลมจนเกินไปนะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายเวลาเราทำงานนี่นะครับในการตัดแต่งกิ่งนะครับเราไม่ควรที่จะตัดให้สุดหรือให้ชิดจนเกินไปนะครับเพราะว่ายอดใหม่ที่เขาจะแทงขึ้นมานะครับเขาจะแทงขึ้นบริเวณที่เป็นโคนของกิ่งเดิมหลังจากที่เราแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการชำในการชำเราใช้ถัง150 ลิตรหรือใครมีที่มันใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญนะครับควรที่จะมีความสูงมากกว่ากิ่งไผ่ที่เราจะชำ เมื่อเรามีถังแล้วนะครับให้เราเติมน้ำลงไปให้น้ำเนี่ยมีความลึกประมาณ1นิ้วจากนั้นเราก็นำกิ่งไผ่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับลงไปชำโดยวิธีการชำแล้วก็ตั้งไว้เบียดด้านข้างข้อสำคัญนะครับอย่าให้รากอากาศจมน้ำทั้งหมดถ้าเกิดจมน้ำทั้งหมดเปอร์เซ็นต์การเน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนี่ก็คือลักษณะของการชำน้ำนะครับในช่วงนี้เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดซึ่งมันจะใช้เวลาในการชำประมาณ 7-10 วันก็พอนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการชำไปแล้วนะครับเป็นเวลา 7-10 วันเราจะมาดูลักษณะของตัวอย่างนะครับการงอกของรากแล้วก็การขยายตาเพื่อที่จะแตกขึ้นมาใหม่ตัวนี้จะเป็นตายอดก็จะเกิดแขนงใหม่ขึ้นมากิ่งที่เรานำมาชำสามารถที่จะงอกรากได้ทุกกิ่งลักษณะการคายน้ำการแห้งเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราทำการขยายพันธุ์ด้วยการชำน้ำซึ่งเราจะสังเกตว่าน้ำข้างในเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็คือรากเริ่มงอกแล้วกิ่งแขนงเริ่มมีเราควรที่จะรีบนำไปลงถุงเพาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกิ่งไผ่ที่เราจะขยายพันธุ์เนี่ยมันต้องการอาหารเราควรที่จะนำไปชำเลยอย่าปล่อยให้โทรมหรืออย่าปล่อยให้นานกว่านั้นซึ่งนานสุดไม่ควรเกิน2สัปดาห์ซึ่งขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปลงถุงเพาะนะครับหลังจากที่เราเตรียมดินเตรียมถุงแล้วเรียบร้อยเราสามารถที่จะชำได้เลยขั้นตอนแรกให้เราใส่ดินในถุงชำเข้าไปก่อนประมาณ2กำมือหรือประมาณ 30% ของความจุของถุง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กิ่งไผ่ที่เรานำมาชำเนี่ยมีการโยก ถ้าเกิดกิ่งไผ่ไม่โยกรากก็จะได้ไม่มีปัญหา ขั้นตอนต่อไปเรานำกิ่งไผ่ที่เราชำแล้วมีรากแล้วนำลงไปในถุงได้เลยนะครับรากที่มันยาวเกินไปเนี่ยรวบมานิดนึงเพื่อที่จะให้มันอยู่ในถุงแล้วก็อยู่ในลักษณะที่มั่นคง จากนั้นก็ใส่ดินเข้าไปให้เต็มถุง ซึ่งขั้นตอนนี้รากจะยาวแค่ไหนก็ตามนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตัด เวลาใส่เราก็กระแทกนิดนึงเพื่อให้ดินมีลักษณะที่แน่นขึ้น แล้วก็ใช้มือกดนิดนึงหลังจากที่เราใส่ดินเต็มแล้วเราก็มาพักไว้ก่อน ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยเวลากลบดินนะครับสำหรับการชำกิ่งไผ่เราไม่ควรที่จะให้เขาอยู่ตื้นจนเกินไป ก็คือเราจะฝังให้มีความลึกอย่างน้อย 15 เซนนับจากส่วนที่เป็นรากขึ้นมา หลังจากที่เราชำใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราทำการรดน้ำตามในทันที ควรที่จะมีการรดน้ำเป็นประจำทุกวัน ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการชำกิ่งไผ่นะครับเวลาเรารดน้ำถ้าเราดูว่ามันเอียง เราสามารถที่จะโยกได้นะครับโยกให้ตรงนะครับเราสามารถที่จะนำไปวางไว้ในที่กลางแจ้งก็ได้ หรือภายในที่ร่มรำไรก็ได้ หลังจากที่เราชำไปแล้วนะครับไม่เกิน 10 วัน กิ่งแขนงที่แตกออกมา เขาจะเริ่มเป็นยอดใหม่แล้วก็เริ่มมีใบที่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ แสดงว่าเขาสามารถที่จะหาอาหารเองได้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเพิ่มให้เขาได้ หลังจากที่เราชำลงถุงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย ถ้าเกิดเขาพร้อมปลูกแล้ว แต่เรายังไม่พร้อม เราสามารถที่จะเก็บได้นานเป็นปี แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานจนเกินไปนะครับรากเขาจะแน่นจะทำให้ต้นของเขาเนี่ยทรุดโทรมเราควรที่จะมีการเปลี่ยนถุงหรือรีบนำไปปลูก ซึ่งการชำไผ่แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะทำกับไผ่ได้ทุกสายพันธุ์ ประโยชน์ของการชำไผ่นะครับหรือประโยชน์ของการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำน้ำเราสามารถที่จะชำได้ในปริมาณมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับสะดวกต่อการทำงาน เป็นการกระตุ้นให้ไผ่เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น ซึ่งไผ่บางชนิดนะครับอาจจะมีลักษณะของการพักตัวนะครับก็คืองดเว้นการเจริญเติบโตไม่หาอาหารนะครับเราสามารถที่จะกระตุ้นได้ด้วยการชำน้ำไผ่บางชนิดนะครับที่เราขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนก็คือเราต้องไปทำงานกลางแจ้ง ซึ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาใช้วิธีการในลักษณะการชำน้ำนะครับมันจะทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้สะดวกขึ้นทำได้ปริมาณที่เยอะขึ้น แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน จะมีอัตราการรอดที่สูง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านที่ต้องการที่จะขยายพันธุ์ไผ่เทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำน้ำนะครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อท่านค่อนข้างที่จะมาก เพราะว่าท่านสามารถที่จะทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็การดูแลเนี่ยมันจะง่ายทำได้ในปริมาณที่เยอะ บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขยายพันธุ์ไผ่ก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้งานได้ ถือว่าเป็นเทคนิคการขยายพันธุ์ไผ่อีกวิธีหนึ่งนะครับจะทำให้มีอัตราการรอดที่สูงขึ้น และก็เปอร์เซ็นต์การงอกค่อนข้างที่จะดี ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานดูได้นะครับหลังจากที่เราทดลองทำดูแล้วได้ผลดีครับ